กินอีกไหมลูกอม เอาไหม
ตอนนี้เขากำลังเข้าแอปอยู่
อืม
น้ำอ่ะ ไม่ เดี๋ยวกินบนเครื่องกินบนเครื่อง ถ่ายได้ไหม บังวะ
2,392 คนแล้ว
โอ้โหเร็ว
กี่นาที
โคตรเร็ว
มาก กี่นาทีอะคะ
ก่อนไปนิวยอร์กประมาณ 40,000 นะ
3 นาทีพี่น้อย
เออยังไงล่ะ bye bye อีอ้นเต็มจอเลย
4 นาที
กลัวอีอ้นออกก่อน
น้อยไป
ให้อ้นเต็มจออยู่คนเดียวทำไมอ่ะ ดูดิ
แม่ไม่มีเราสองคน
ว้ายเบ๊ปากเป็นรูปหัวใจ
คืออะไร
เล่นทวิตเตอร์ดีกว่า
เออเอาซิเอาซิ
ในทวิตเตอร์
เขาเล่นแท็กอะไรกันนะ
เอ้ยดูหนูดิ
แปลกไอ้นี่
อะไร